ปลูกดอกหน้าวัวในบ้านไม่ดีจริงหรือ ดอกหน้าวัวปลูกในบ้านไม่ดีจริงหรือ มาฟังกันค่ะ ดอกหน้าวัวถือเป็นไม้ดอกที่มีถิ่นกำเนิดจากรัฐฮาวายประเทศสหรัฐอเมริกา โดยสามารถกระจายพันธุ์ได้ทั่วทุกทวีป และเจริญเติบโตได้ดีไม่ว่าจะอากาศร้อนหรือชื้น สำหรับไทยนั้นมีความเชื่อว่าดอกหน้าวัวเป็นดอกไม้อัปมงคลที่มักใช้ตามงานศพ ไม่เหมาะกับการนำไปมอบเป็นของขวัญหรือนำไปแสดงความยินดีในโอกาสต่างๆ และที่สำคัญไม่ควรนำไปปลูกในบ้าน วันนี้ยายจึงขอพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ มาไขข้อข้องใจต่างๆไปพร้อมกันค่ะในความเชื่อเกี่ยวกับดอกหน้าวัวของคนไทยนั้น มักเชื่อว่าเป็นดอกไม้อัปมงคล แต่แท้จริงแล้ว รู้หรือไม่ว่า ดอกหน้าวัวในปัจจุบันนั้นกำลังกลายเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญ และยังเป็นที่ต้องการของตลาดต่างประเทศอีกด้วย อาจจะแปลกใจแต่คือเรื่องจริงที่ชาวยุโรป มักนำดอกหน้าวัวมาใช้สื่อถึงความรักด้วยลักษณะของดอกและใบที่คล้ายคลึงรูปหัวใจ และความหมายที่สุดแสนจะพิเศษนั่นก็คือ การแสดงถึงความรักที่อดทนและมั่นคง นอกจากนี้ยังมักนำดอกไม้ชนิดนี้ไปแสดงความยินดี และมอบให้แก่บุคคลอื่นในโอกาสต่างๆ รวมถึงการนำไปปักลงในแจกัน เพราะสามารถอยู่ได้นานกว่าดอกไม้ชนิดอื่น และหากเลือกมองในมุมที่สวยงาม ดอกไม้ทุกชนิดก็จะดูงดงามให้คุณค่า และแฝงด้วยความหมายที่ดีอยู่เสมอเพราะฉะนั้นการปลูกดอกหน้าวัวภายในบ้านถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ไม่ใช่เรื่องไม่ดีอย่างที่หลายคนคิด เพราะดอกหน้าวัวยังสามารถฟอกสารประเภทเบนซิน ฟอร์มาลดีไฮด์ หรือสารเคมีอื่นๆ ที่มาจากผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด หรือผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับความงาม เช่นน้ำยาทาเล็บ หรือน้ำยาล้างต่างๆและยังมีส่วนช่วยในการฟอกอากาศภายในบ้าน ให้คุณได้รับอากาศที่สะอาดลงสู่ปอด มาดูกันค่ะว่าขั้นตอนการปลูกดอกหน้าวัวนั้นมีอะไรกันบ้าง สำหรับดินที่เหมาะแก่การปลูกดอกหน้าวัว มีความเป็นกรดเป็นด่างอยู่ในระดับกลาง ไม่เค็มหรือเป็นกรดมากจนเกินไป แล้วมีการนำเศษอิฐที่หักมาวางเป็นมุมสี่เหลี่ยมเว้นตรงช่องกลาง ตรงก้นกระถางเพื่อเปิดรูระบายน้ำ จากนั้นให้นำต้นไม้มาวางตรงกลางกระถาง นำดินที่มีส่วนผสมของกาบมะพร้าวสับหนึ่งส่วน ใส่ลงในกระถาง อาจมีการเติมสารฮูไมซัลเฟตผสมลงกับดิน สองถึงสาม ช้อนชา เพื่อช่วยให้ต้นไม้แข็งแรงขึ้น ดอกหน้าวัวเป็นไม้ดอกที่ไม่ชอบแสงแดดจัด แต่ชอบรับแสงแดดอ่อนๆ จึงเหมาะกับการนำไปวางริมหน้าต่าง และทั้งหมดนี้คงคลายข้อสงสัยต่างๆเกี่ยวกับการปลูกดอกหน้าวัวในบ้านได้บ้างนะคะ การปลูกดอกหน้าวัวมีการให้ปุ๋ย ซึ่งเป็นปุ๋ยเกล็ดนะคะ อาจจะเป็นสูตร สิบสาม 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 หรือ ยี่สิบเอ็ด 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 ก็ได้เพื่อบำรุงดอก การให้น้ำในช่วงฤดูแล้ง ควรรดน้ำให้ชุ่มทั้งตอนเช้าและตอนเย็น การดูแลรักษาก็ไม่ใช่เรื่องยากนะคะ สำหรับวันนี้ยายก็นำสาระดีๆมาฝากและคงไขข้อข้องใจให้กับใครหลายๆคนที่ชื่นชมความสวยงามของดอกหน้าวัวแดงนี้นะคะ ว่าสามารถปลูกภายในบ้านแล้วดีหรือไม่ ปลูกได้หรือไม่นะคะ หวังว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่รักไม้ดอกไม้ประดับ และไม้ใบทุกๆท่าน สำหรับวันนี้ยายขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ